อ่า
ป้าช่วยด้วยไม่ใช่บอทพ่อมันเป็นลูกครึ่งแม่มันเป็นคน
หนึ่งสองอึบโอ้โหกล้าแล้ว ดูข้าวหอมต่อค่ะข้าวหอมต่อข้าวหอมมีท่าอะไรคะ
ท่าหลับท่าโหน
เออกอดอกชูนิ้วเหรอลูก โอ้โห ดูข้าวหอมนะกอดอกชูนิ้ว นี่นี่นี่ว้า <laughs> ต่อไปพี่สานะคะ
ไม่ค่ะ
อ้าว ทำไมล่ะจ๊ะ น้องน้องน้องให้เขาเล่นลูกไม่เอาไม่เอาพี่เขาเล่น หอมมาหอมมา <laughs> อืดเก่งมากค่ะ <laughs> แบ่งกันเล่นตัวลูกไม่ใช่ของเรา
ไลอันพ่อมาเลยอันในสัตว์
โอ้โหพี่สากำลังติดใจนะจ๊ะ ปล่อยลงมาเลยไม่ต้องจับข้างๆอ่ะ เออนี่ไงล่ะสไลเดอร์แล้ว นี่แหละสไลเดอร์ของจริง ดูข้าวหอมนะจ๊ะ <laughs> ข้าวหอมลงมานี่ท่ากอดอกด้วยนี่ <laughs> ต่อไปพี่เมษานะคะ <laughs> พี่เมษาก็จะอุ้ยอ้ายนิดนึงเพราะเมษาอ้วนนิดนึงค่ะอ้อ เฮ้อเก่งจังเลยค่ะ